เขาเรียกลิ้นยุคโซเชียลมีเดียโทรศัพท์มือถือ บางคนในยุคอดีตพี่น้องสมัยซอฮาบะห์นินทาคือนินทากับนี้เลย ในยุคซะลัฟุศอและห์นินทาก็นินทานี่นินทายุคเราตอนนี้ ยุค 4.0 ยุคอะไรพี่น้องยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กยุคอะไรยุคไร้พรมแดนยุคไร้ขอบเขตไร้เครือข่ายเราก็มีลิ้นแข็งที่ทำอันตรายแล้วโทษเหมือนกับใช้ลิ้นนิ่มเลยลิ้นนิ่มเลย นินทาออนไลน์ ผมถามวันนี้ถ้าบ่าวของอัลลอฮ์ตักวาอัลลอฮ์จริงๆเขาไม่พิมพ์อะไรสุ่มสี่สุ่มห้าพี่น้อง เพราะอะไรนินทาด้วยลิ้นแข็งบางครั้งอันตรายกว่าลิ้นนิ่มด้วยซ้ำ เรานินทาคนผ่านโทรศัพท์พี่น้องกับนินทากับลิ้นนี่ผมนินทาบังฮาลีมกับบังนี่สมมติผมนินทาบังปุ๊บบังเองที่รู้ว่าผมนินทาบัง วันหนึ่งผมเตาบัตผมไปหาบังฮาลีมบังผมจบผมขอมาอัพนะบังนะผมนินทาบังไปแล้วกับไปนะ จบพี่น้องง่ายแค่สามเหลี่ยมทองคำจบเลย แต่วันนี้เรานินทาด้วยลิ้นแข็ง บ่าวของอัลลอฮ์ไม่ยำเกรงอัลลอฮ์อัดไปในเฟซแชร์เป็นร้อยเม้นเป็นร้อยมาอัพไหวล่ะครับ เมื่อมาอัพไม่ไหวอย่าเริ่ม อาลามัดวัดง่ายๆยัตตะกิลบ่าวอัลลอฮ์จะยำเกรงรักษาลิ้นในยะรักษาอย่าพูดหรืออย่าทำในสิ่งที่อันตรายกับพี่น้องมุสลิมคนนั้นละหมาดจนหน้าผากดำเครายาวจนสะดือแต่ไม่ระวังลิ้นนั่นไม่ใช่คนตักวา นั่นไม่ใช่คนยำเกรงอิสลามไม่ได้ดูซอฮิด ไม่ได้ดูเลยพี่น้องไอ้ตอบไอ้กักไอ้สารบัญไม่ ไอ้แปะข้างตลาดก็ใส่ได้แบบเราเนี่ย แล้วยังไงดูที่อามันดูที่อัคลากดูที่พฤติกรรมดูว่าเขารักษาไหมลิ้นของเขา ดังนั้นฮุกกลมมาพี่น้องพิมพ์ด้วยเฟซเขียนด้วยมือฮุกกลมเหมือนกับคุยด้วยลิ้นเลย ในกออิดะห์ฟิกอย่างหนึ่งพี่น้องอัลกิตอบะกัลคิตอบะการเขียนฮุกกลมเหมือนกับการพูดการพิมพ์ฮุกกลมเหมือนนินทาด้วยลิ้นฮักกุลอาดัมไม่มาอับไม่จบจนเกียรติ
อย่าลืมกดถูกใจเพจฝากแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจเพจฝากแชร์ด้วยนะครับ